เดี๋ยวถือกล้องให้อ่ะมา
ใช่ใช่
เอ็งอ่ะลองขี่พี่ขี่แล้วเอ็งต้องลองขี่มันมีเกียร์เหมือนกันมีเนี่ยระบบเกียร์เหมือนกัน
เย็บขี่ไป
Fat Bike มาถือกล้องให้
เอามา
Fat Bike ของอะไรเดี๋ยวได้ของจี๊ปนะ สวยอ่ะเขาเข้าเกียร์ตามปกติแหละลองขี่ปกติ
เออว่ะ
เอาไปแล้วนะ เที่ยวไปแล้วนะ ไอ้น็อตไม่เล่นมุกกับเราเลยอ่ะ
ฮะ ไงเบาไหม
เบาเบา
นี่เมื่อกี้ให้มันดู BMX ยัง
ยัง
เดี๋ยวจะหมุนคอให้ดู นี่ BMX เป็นไง
มันก็เหมือนกับปกติที่เราขี่เนาะ
มันไม่หนักขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่
มั่นคงดีนะ
ใช่
ก็เนี่ยตอนขี่แล้วรู้สึกถึงความมั่นคงไหมเพราะล้อมันโตดีมันแน่นดี ไม่หนักนะ
ไม่หนักอ่ะ
ตอนขี่แล้วไม่หนัก
มันน่าจะเอาไปสะสมเอาหน้าไปวางไว้ที่บ้านมากกว่า
ฮะ
คิดว่ามันใหญ่ๆแล้วว่าจะหนัก
แล้วอันนี้เอาไปขี่ที่นี่นะ ที่สนาม
ดูโล
สกายเลน
มีคนไปขี่กันเยอะ
รอ
วันก่อนอ่ะมีชมรม Fat Bike เลยไปขี่อ่ะ แบบ
อ๋อ
ตอนขี่มาถึงเรานะ ไอ้ดอกยางมันใหญ่ไง
เราคันนิดเดียวนะเออ
ดังงูเลยล่ะ
ขึ้นก่อน ดีมาก
เอาไปชนเขาล้มหมด เฮ้ยที่มันขี่จักรยานเก่งแล้วนะ เรียนรู้เร็วนะไม่ทันไรเก่งแล้ว
ไปไปมานี่มันจะเบากว่ารถทับของเราอีกนะเนี่ย
ใช่ไหม
เอออันนี้คือไม่ได้พูด เวอร์ๆนะแต่พูดเรื่อง
Fat Bike ใช่ Fat Bike จริงๆมันไม่ได้หนักมาก
จริงๆเลยนะ จักรยานไฟฟ้ามัน
เราเห็นเหมือนกับจะหนัก
มีไรเล่ชุดขับอะไรเนี่ย
เนี่ยพวกนี้เป็น full sus คุณเห็นนี่ยัง
อาก้า
เห็นจักรยาน full sus BMW ยัง มาดูนี่มาด้วยกันนี่มานี่ คุณเห็นแล้วจะโอ้โหลองจากนี่ BMW ครับ
อ๋อ
เป็นไง เป็นไง
อือหือ
ฟังเสียง ชุดขับ XT ด้วยนะฮะ
XT
อันนี้ชกล็อก
นี่เป็นไง full sus เลยเนี่ยลงเขาแบบที่เราเห็นที่เขา
แบบจิ๊ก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 อย่างนั้นนะฮะ
เป็นไง
เรื่องนี้เอามาปั่นทางเรียบได้ไหมมันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ออกแบบมาไว้ให้ทางเรียบจ้ะ
ได้ คันนี้เท่าไหร่ไม่รู้นะเขาไม่ได้บอกนะ คันนี้น่าจะ นะ คุณทายที่เท่าไหร่ มือสองนะ
30,000
ประมาณนี้
อาจจะประมาณนั้นแหละ30,000 กว่าดูดิ
ถ้าแพงกว่านี้ก็ไม่ซื้อแล้ว
ผมว่าอารมณ์เหมือนกับ
ชุดขับนี่ แล้วเป็น XT นะ XT ตัวสุดยัง
อยาก
ใช่ไหม
ต้องเป็น XTR
XTR
XTR XT ก็ลองๆแล้วนะ
ครับ
ดูดิ
ก็
ฟังเสียงไง เป็นไง
เอ๊ะพี่โหน่งนี่เป็นคนชอบแบบไอ้นี่จริงๆนะ
เป็นไง
มีเป็นดิสด้วย
ฟังเสียงเป็นไง
อันนี้ดิสายใช่ไหมอย่างนี้
เป็นดิสด้วย
นี่น้ำมัน
ที่น้ำมันเหรออ๋อน้ำมันใช่ไหม
นี่น้ำมัน นี่จะมาดูนี่
เนี่ย BMW เลยนะ
สังเกตอ๋อใช่ใช่ใช่ก็เหมือนกับกระปุก
มอไซค์
มอไซค์เรา
เนี่ยชัดเลยนะ
เออ
มาเดิมๆเลยเนี่ย
แต่อารมณ์เวลาเบรกมันสู้เบรกอย่างนี้ไม่ได้ว่ะ
มันไม่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บไง
เออ
มันไม่โดนมือ
เนี่ย
ใช่
เนาะผมว่านะอารมณ์เบรกมัน
มันไม่ตึ๊บตึ๊บ
อ๋อไม่ไม่ไม่ นะ อ่ะใครอยากรู้ราคาโทรศัพท์มาถามกันเอาเองนะครับ นะ
นี่คันนี้สวยมากเลย
สวยงาม
เนี่ยปีกผีเสื้อนะมีรถไฟฟ้านะ
อ๋อเนี่ยนะ
มีแบตเตอรี่เห็นป่ะ
ตอนแรกผมคิดว่ากระปุกน้ำ
แบตเตอรี่
อ้าวจริงอ่ะไฟฟ้าเหรอ เราก็
แล้วดูเสือภูเขาคันนี้เป็นไง มาร์ช
อันนี้ยึดสาย
ฮะ
ยึดสายก็อารมณ์ก็เหมือนกับ
รู้จักยี่ห้อนี้ไหมอะไรเนี่ยมาร์ช B1 นี้รู้จักป่ะไม่เคยเห็นเนาะ
พี่
ดิโอเล่ด้วยนะดิโอเล่ XT นะครับ
ผมมีทายคำใบ้คำอะไร จักรยานอะไรเป็นรูปใบโพธิ์พี่
ชิโนดิโอเล่ ไทยพาณิชย์
จบ มาจากไหนวะเนี่ยไทยวันนี้
อ่ะเป็นรูปใบโพไง
ยี่ห้ออะไร
ไม่รู้อะ
ไม่รู้
นี่ไง
เขาเรียกดอกจิก
อ๋อเหรอไหนวะ
ใบโพ โอ้
โอ้ยเล่นไพ่ไม่เป็นไง
อ๋อเนี่ยนะอ๋อ
ของนาโก้เขาเรียกดอกจิกนี่
อ๋อดอกจิกเหรอดอกจิก
นี่ดอกจิกคันนี้เป็น
เขาเรียกไปผมก็เรียกใบโพนั่นน่ะ
โอ้
ไฮบริด เขาเรียกดอกจิก
โอ้ เสี่ยวอ่ะ
แน่
ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวพาทิพย์มาดูนี่
ไป
เคยเห็น BMX งี้ป่ะ พี่เป็นใครเคยเห็นแล้ว เนี่ยเคยเห็น BMX ตรงเนี้ยเห็นไหมทำไมมันต้องเป็นคออย่างนี้
เออ
คุณดูทำไมพวกนี้ เนี่ย
มันเป็นเบรกเส้นตรงแต่ทำไมอันนี้มันเหมือนแบบ
นี่เดี๋ยวจะทำให้ดูถือกล้องให้หน่อย นี่นะ ไอคอเนี่ยมันจะต่างจากรถพวกนี้ถ้าอย่าง BMX เนี่ยอันนี้คือคอพิเศษนะ คอลูกปืนเนี่ย อันนี้คอปกติ
มันจะหักมันก็จะหมดแล้วใช่ไหม
ตอนเราหมุนเนี่ยเห็นไหมเห็นสายเบรกไหม
อ่า
มันพัน ตอนเราหมุนมันพัน
ครับ
เห็นไหม นี่
อ่า
เราหมุนคอมันจะติดสายเบรก
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม แต่อย่างรถ BMX เนี่ยตัวเนี้ย
ไหนพี่ลองหมุนดิ
เป็นถ้วยคอพิเศษคุณดูนะ ทำให้ดู นี่นะ นี่นะต้องขึ้นมานะ เอาเธอไปหน่อยเธอไปหน่อยเดี๋ยวคอเนี่ยจะเป็นลูกปืนทำให้มันสามารถ
อ่า ให้ตัวได้
หมุนได้
แล้วเบรกได้เหรอพี่
นี่เบรกเห็นไหมเบรกจะปกติ
เฮ้ย ทั้งสายที่มันไม่ได้ติดกันเลยนะอ๋อ
นี่มันมีช่วยตรงนี้
มันเป็นแป้น
นี่ตอนมันยกเนี่ยมันจะยกตรงนี้เห็นป่ะ
มันเป็นแป้นยกขึ้นมาอ๋อ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนที่เล่น BMX เนี่ย
มันจะต้องแบบเล่นท่าเยอะ
ตอนเหินเนี่ย ตอนเหินแล้วเขาจะต้องบิดนี้
ครับ
ในฝรั่งเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ตอนเขาเล่นท่าเงี้ย
อ่า
เห็นไหม ตอนมันบิดอย่างเงี้ย เนี่ยจะเห็นเดี๋ยวเอาคันนี้มาให้ดู นี่นะ อันนึง เห็นป่ะ รถประเภทเนี่ย ตอนเขาเล่นท่าเห็นป่ะเฮ้ยอันนี้
อันนี้เป็น
ไม่ได้อันนี้ไม่ร้อย
เป็นสายติดใช่ใช่ใช่
อันนี้ร้อยอันเดียวเห็นป่ะ เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ร้อยปัญหาเกิดเลยตอนเขาหมุนเนี่ย เห็นสายไหม
อ่ามันนิดเดียวมันก็ติดแล้วไง
ก็ไม่ติดแล้ว ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เห็นไหม
เพราะเวลาเขาเล่นนะเนาะเขาควงแบบ
เขาควงเลย
หมุนติ้ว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 เลยนะ
เคยเห็นใช่ไหม
เคยใน
เพราะฉะนั้นจริง
กีฬา extreme ที่เขาเล่นเล่นกันอะ
จริง เนี่ย BMX เนี่ย
ที่แบบเวลาเขาจ้ำเนินแล้วก็แบบ
ตรงนี้ ใช่นี่แหละ
ชอบควงฟิวฟิวฟิว
ตรงนี้แหละ เนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมตรงเนี้ยที่มันทำให้มันช่วยหมุนได้
อ่าครับผม อืม
เนี่ยถ้าเกิดใครเล่น BMX ตรงเนี้ยจะได้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดคอนี้ต้องดูคอให้เป็น
แล้วดูที่เบรกเฮ้ย
ใช่เบรกมาอยู่นี้แทนที่จะอยู่ตรงนี้นะ
อ่า
ฮะโอ้โหยี่ห้อนี้โอเคเลยนะ
แพงไหมเนี่ยพี่เบรกพี่หน่อย
จะลองไหม
ไม่แพงไหมอย่างเงี้ย
ก็ประมาณ 3-4 พันอ่ะ
อ๋อ
มันเป็นรถสำหรับกระโดด ลุย
อ๋อมันเบาๆอย่างนี้เอง เฮ้ยพี่อารมณ์เหมือนแบบขี่เบนซ์ที่อ่ะ ที่มันมีเกียร์เดียวแล้วแบบมันคอยเหมือนแบบมันจะไปของมันอยู่เรื่อยเลยเบาเบา
ใช่ใช่ แล้วเบาไหมนะ มันไม่หนักนะตอนปั่นจะรู้สึกว่ามันทดมาให้เบา
เออ แล้วมันเหมือนแบบปั่นไปทีแล้วเราอยากจะปั่นแบบ เร็วๆอ่ะ
กระโดดอย่างเงี้ยมันต้องขึ้นฟุตบาทกระโดด
เออ อ๋อ เบามากเลยนะ
ใช่ไหม
นะ
เห็นป่ะ ก็คือมันเป็นรถอีกประเภทหนึ่งก็คือว่าสำหรับสมัยก่อนเด็กๆความใฝ่ฝันของเด็กๆอ่ะ จะต้องเริ่มต้นจาก BMX ก่อนเลย ใช่ไหม
แต่สมัยก่อนคงไม่มีระบบเบรกแบบนี้ใช่ไหม
มีแล้ว
อ๋อมีตั้งนานแล้วใช่ไหม
BMX มีอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแล้วแต่ยี่ห้อ มันก็มีธรรมดาก็มีเบรกนี้ก็มีอย่างคันนี้ธรรมดาก็มี เนี่ยเขาเรียก BMX อย่างผมเนี่ยเกิดมาปุ๊บเนี่ยสมัยผมเริ่มขัดจักรยานใหม่ๆนะผมจะต้องอยากได้ BMX ตอนนี้มี2คันแล้ว ตอนนี้จะขายทิ้งแล้วเอาไหม
ใช่
<laughs> อายุเยอะแล้วไม่ได้กระโดดแล้วกลัวขาหัก
อ่ะ มีอะไร